ทาวน์โฮม 2 ชั้น 1.59 ล้าน ให้ได้มากกว่าที่คุณคิด แบบบ้านสุภาชีวินออกแบบเพื่อครอบครัวไทย 4 ห้องนอน รองรับอนาคต ห้องรับแขกที่พร้อมรับทุกกิจกรรมของครอบครัว เชื่อมต่อกับครัวเปิดได้อย่างลงตัว ห้องนอน พื้นที่เงียบสงบที่พาคุณหนีจากความวุ่นวายในแต่ละวัน สังคมดีเงียบสงบ ไม่ใช่แค่อยู่ แต่คือคุณภาพชีวิต บริการหลังการขายคือหัวใจของเรา เพราะบ้านคือการดูแลระยะยาว ไม่ใช่แค่ก่อนโอน สุขภาพดีไม่ต้องรอ มีฟิตเนสและสวนสีเขียว ครบในโครงการ ให้คุณพร้อมดูแลตัวเองทุกวัน ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ปลอดภัยสงบและคุ้มค่า ลองเปิดใจให้ที่นี่แล้วคุณจะหลงรัก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ซื้อศุภาลัยยังไงก็คุ้มกับแบบบ้านสุภาชีวินทาวน์โฮม 2 ชั้น ราคาพิเศษเพียง 1.59 ล้านบาท ที่โครงการศุภาลัยบลิซนครราชสีมา แยกไปรษณีย์กุดจิก-สูงเนิน แล้วพบกันนะคะ